สองมาตรฐานแบบที่คุณทำกับคนอื่นเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบไหนท่านใดที่ฟังคลิปนี้แชร์กันต่อเลยนะครับใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ช่วยเม้นหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ฟาดนะครับแค่พูดเฉยๆพูดให้ฟังฟาดไม่เป็นด่าไม่เป็นนะครับก็คือว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามระบบตามระเบียบจริงๆ ทำไมต้องเลือกปฏิบัติคนที่มี ฐานะดี แต่งตัวดีเข้าไปใช้บริการในสถานที่ของคุณ คุณไม่ได้ทักท้วงเลยทั้งๆที่ก็เห็นอยู่ว่าเขาไม่ได้ใส่แมส ระบาดหรือโควิดเนี่ยเขาเลือกเป็นเหรือครับระหว่างคนจนกับคนรวยไม่ต้องติดโควิดหรือยังไงสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Saifuddin Channel นะครับ วันนี้ มีประเด็นที่อยากจะพูดคุยกับพวกเรานะครับก่อนที่เราจะพูดคุยเนี่ย ถ้าท่านใดเคยมีประสบการณ์เรื่องของการเข้าคิวไปใช้สถานที่บริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล ธนาคาร หรือว่าที่ว่าการอำเภอนะครับหรือว่าไปซื้อของ ในร้านต่างๆนะครับหรือว่าในห้างต่างๆเนี่ย เคยเจอประสบการณ์ของการถูกแย่งคิวไหม นะครับ ผมเชื่อนะก็ คิดว่าคงมีนะครับมีเนาะ ไม่มากก็น้อยแหละมันต้องมีนะครับ ในครั้งหนึ่งในชีวิตของเราเนี่ยน่าจะต้องมี แล้ว บางช่วงบางตอนเนี่ยนะครับคนที่ถูกแซงคิวเนี่ยบางทีเขาก็มีความรู้สึก อึดอัดแต่ว่าไม่กล้าที่จะแสดงออกหรือว่าไม่กล้าจะพูดไม่กล้าจะท้วง ที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่ผมอยากจะคุยในวันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่เนี่ย ที่เกี่ยวข้อง กับรักษาความปลอดภัยก็ดีหรือว่า คนที่ดูแลนะครับในหน้างานเนี่ย บางคนก็ประพฤติตนแบบสองมาตรฐานเคยเห็นไหมครับแบบนี้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยถ้าเราไปธนาคารนะหรือว่าไป ไปสำนักงานต่างๆเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รปภ.หรือว่าเจ้าหน้าที่อะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับ การต้อนรับหรือว่าการดูแลประชาชนที่มาใช้บริการเนี่ย บางคนนะครับนี่บางคนนะครับไม่ใช่ทุกคนนะครับ บางคนเนี่ยเขาเรียกมีสองมาตรฐานการปฏิบัติตัวการวางตัวที่ไม่ถูกต้อง นะครับอันนี้ผมเห็นมาพอสมควรแล้วนะครับ แล้วผมเองก็เจอกับตัวเองมาก็บ่อยครั้งนะครับแต่ว่า ก็ไม่ค่อยพูดอะไรหรอกนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยบ้างนะบางทีคนชาวบ้านธรรมดาอย่างเราเนี่ย จะคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าเราต้องมองกลับอีกมุมหนึ่งนะครับ ในกรณีที่สมมติว่าเรามีอะไรที่มันฉุกเฉิน หรือว่าเรามีอะไรที่มันเร่งด่วนในวันนั้นนะครับแล้วจู่ๆเราก็ถูกแซงคิว กลายเป็นว่า แทนที่เราจะจะดำเนินการอะไรหลายอย่างได้ในเวลาอันรวดเร็วแต่ว่า เราก็ถูกแซงคิวไปแล้ว ห้าหก คิว สิบ คิวแบบเนี้ย ทำให้เราต้องเสียเวลาอีก ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงแบบเนี้ยในขณะที่เราเองนะ เราอาจจะมีอะไรที่เร่งด่วนรออยู่ที่บ้านก็เป็นไปได้นะหรือว่าเราอาจจะมีนัดอะไรกับใครยังไงได้เวลาที่เราต้องต้องไปทำธุระต่อ แทนที่เราจะได้คิวของเรานะครับเข้าไปทำธุระอย่างรวดเร็วนะครับไม่ได้แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราถูกถูกแซงคิวนะครับ อันนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่ามันอยู่ที่ช่วงจังหวะเวลาใช่ไหมครับนะว่าบางครั้งเนี่ยการแซงคิวคนสองคนเนี่ยมันก็มีค่าต่อคนอีกหลายคนที่ถูกแซงคิวใช่ไหมครับ แล้วมีบางกรณีนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการปฏิบัติงานของ พนักงานหรือว่าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ เนาะบางคนนะบางคนนะครับแล้วก็ผมก็ไม่ได้บอกด้วยว่าที่ไหนนะครับแต่ว่าผมเคยเจอประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับว่า วันหนึ่งผมไปใช้บริการที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่ง การที่ผมไปในวันนั้นเนี่ยมันก็ไม่ ถ้าผมเข้าไปแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะแยะอะไรมากมายนะครับแค่ไปเซ็นเอกสารแค่จุดสองจุดซึ่งเขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวันนั้น เกิดอะไรขึ้นช่วงนั้นถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นช่วงของเดือนถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมด้วย นะครับเพราะฉะนั้นช่วงนั้นเนี่ย ด้วยวัยของเรานะครับหรือว่าด้วยความเร่งรีบของเราเนี่ย มันทำให้เราลืมนะลืมอะไรฮะ ลืมหน้ากากอนามัยนะครับลืมแมสนะครับพอไปถึงที่ธนาคารปุ๊บเนี่ย ด้วยความที่เราเป็นคน ช่างสังเกตอยู่พอสมควรนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมดูแล้วว่า ข้างในนะครับ ข้างในธนาคารเนี่ยมีบางคนที่ไม่ได้ใส่แมสแล้วก็ไม่ใช่คนสองคนด้วยหลายคนที่ไม่ได้ใส่แมส ไม่ว่าจะเป็น คนที่ เข้าไปใช้บริการหรือว่า พนักงานเองก็ไม่ได้ใส่แมสนะครับเพราะนั้นผมผมก็เลยคิดว่าอ๋อ ถ้าอย่างนี้ก็คงไม่มีปัญหาผมก็เข้าไปได้ ผมก็เลยเดินเข้าไปครับ เดินเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็เจอเจ้าหน้าที่นะครับ มาถามนะครับว่าจะไปไหนผมบอกว่าจะเข้าไปเซ็นเอกสารข้างในนะครับ เขาบอกว่าเข้าไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้ใส่แมสนะครับ ผมก็ว่าเอองั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอข้างนอกก่อนละกันนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเม็ดมันจะมีอยู่แล้วผมจะพกไว้อยู่อยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์เนาะอ่าถ้าไปมอเตอร์ไซค์ก็มีนะครับถ้าไปรถยนต์มันก็ในเก๊ะรถยนต์อ่ะผมก็มีเผื่อไว้แต่วันนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้น มันลืมครับลืมนะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละนะครับ นะถึงแม้ว่าจะเป็นกิจวัตรของเราที่เราเผื่อไว้ทุกวันก็จริงแต่ว่ามันก็มีบ้างแหละในวันที่เราลืมนะครับลืมก็เลยไม่ได้ใส่เม็ดนะครับ แล้วทีนี้เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเข้าไม่ได้นะเพราะว่าไม่ได้มีเม็ด อ่าผมก็เลยอ๋อโอเคครับยอมปฏิบัติตามในสิ่งที่เขา ที่เขาบอกทั้งทั้งที่เราเห็นว่าข้างในนะครับบางคนก็ไม่ได้ใส่ เจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้ใส่นะครับคนที่ใช้บริการบางคนก็ไม่ได้ใส่นะครับ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เถียงอะไรในเมื่อเขาบอกว่าเข้าไม่ได้ก็ก็ไม่ต้องเข้านะครับ ผมก็เลย นั่งข้างนอกก่อนตั้งสติก่อนนั่งข้างนอกนะ ในขณะที่ผมนั่งข้างนอกนะครับเพื่อที่จะ โทรเข้าไปกับเจ้าหน้าที่ข้างในบอกว่าผมมาแล้วนะครับแต่เข้าไม่ได้เพราะไม่มีเม็ด ถ้าเป็นไปได้ให้เขาเอาเอกสารให้ผมเซ็นข้างนอกได้ไหมอะไรแบบเนี้ยผมกำลังกำลังจะโทรไปเนี่ยก็มี หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่เป็น ชาวบ้านเหมือนเรานี่แหละนะครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างมากขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับก็มีหญิงคนหนึ่งนะครับ ได้ยื่นแมสมาให้นะครับ แต่ระหว่างนั้นนะครับเขาเรียกว่าคนที่ตรวจผมอะพูดง่ายๆคนที่ตรวจผมบอกว่าเข้าไม่ได้ เพราะผมไม่ได้ใส่หน้ากากเนี่ยก็ไปบอกกับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่อยู่ด้านใน เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านในยอมเปิดกระจก แล้วตะโกนออกมาดังๆบอกว่า ไม่มีเม็ดเข้าไม่ได้นะคะอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ใช่มันก็ถูก นะผมไม่ได้บอกว่าเขาทำไม่ถูกนะแต่ว่า หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากนั้นก็ มีชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ แต่งตัวดีถือโฉนดมาหนึ่งใบหรือสองใบก็ไม่รู้นะครับ เพื่อจะเข้าไปทำธุรกรรมอะไรก็ไม่รู้นะตามที่ผมเข้าใจ ที่สำคัญก็คือแต่งตัวดีแล้วมีคนรู้จักนะ เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตานะครับในพื้นที่ แล้วทีนี้ เจ้าหน้าที่ที่ตะโกนบอกผมว่าไม่มีเม็ดใส่ไม่เข้าไม่ได้เนี่ย ไม่เห็นไปทักท้วงชายคนนี้เลย ชายคนนี้ไม่มีเม็ดเหมือนกันนะครับ ไม่ได้ใส่เม็ดแต่เข้าไปถึงห้องผู้จัดการได้เลย อะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยคือสองมาตรฐานใช่ไหมครับ นี่คือสองมาตรฐานสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือว่า ถ้าคุณเป็นคนที่ปฏิบัติหน้าที่ถูกต้องตามระบบตามระเบียบจริงๆ ทำไมต้องเลือกปฏิบัติ นะระหว่างคนแก่คนหนึ่ง ขับรถมอเตอร์ไซค์เก่าๆนะหน้าตาก็ไม่หล่อ ตัวดำเตี้ยอะไรแบบนี้ คุณคุณ ใช้กฎใช้ระเบียบ กับเขาอย่างเต็มที่ เกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งสงสัยนะครับในขณะเดียวกันนะครับ ถามว่าคนที่มี ฐานะดีนะครับคนที่แต่งตัวดีคนที่มีอะไรอยู่ในมือมูลค่าเป็นแสนเป็นล้านเข้าไปใช้บริการในสถานที่ของคุณ คุณไม่ได้ทักท้วงเลยทั้งๆที่เดินผ่านหน้าคุณ นะแล้วคุณก็เห็นอยู่ว่าเขาไม่ได้ใส่แมส อย่างเงี้ยถามว่าโรคระบาดหรือโควิดเนี่ยเขาเลือกเป็นหรือครับระหว่างคนจนกับคนรวยไม่ต้องติดโควิดหรือยังไง คนยนคนจนมีสิทธิ์ติดโควิดคนรวยไม่มีสิทธิ์ติดโควิดหรือยังไงนะครับนี่คือสิ่งที่คุณปฏิบัติไม่ถูกต้อง ไม่ได้บอกว่าผมไม่พอใจที่คุณทำกับผมไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ความจริงก็คือว่าคุณปฏิบัติสองมาตรฐาน คุณเห็นชัดๆว่าเขาไม่ได้ใส่แมสเหมือนผม แล้วเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งที่อยู่ข้างนอกน่ะ ก็เห็นเหมือนกัน หมายความว่าสองคนนี้เขาก็เห็นเหมือนกันนะครับว่า ชายหนุ่มคนนั้นที่ถือโฉนดเข้าไปน่ะไม่ได้ใส่แมสนะแล้วทำไมโควิดไม่ติดหรือไงนะครับคนรวยหรือว่าคนที่แต่งกายดีเนี่ยไม่ติดโควิดหรือไงนะครับหรือว่าคนจนเท่านั้นที่มีสิทธิ์ติดโควิด นะคนหน้าตาโลโลหรือว่าหน้าตาแบบ อ่าดำเตี้ย อย่างผมแค่นั้นหรือเปล่านะที่มีสิทธิ์ติดโควิดนะครับนะ อ่าอันนี้ก็ขอให้คิดไว้นะครับจริงๆแล้วนะครับผมก็ฟาดไม่เป็นนะครับด่าไม่เป็นนะครับแต่ว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมด มันเป็นเรื่องที่อยากสะท้อนถึงความรู้สึก ให้กับ คนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยมีปากมีเสียงไม่ค่อยมีฐานะในสังคมนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไม่มีใครรู้จักนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็ที่สุดก็คือหลักมนุษยธรรมเนี่ยนะครับ คนที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ คุณต้องปฏิบัติ ให้ เท่าเทียมกันอย่าสองมาตรฐานในเมื่อคนจนไม่ใส่แมส เข้าใช้บริการในสถานที่ของคุณไม่ได้ คนรวย ไม่ใส่แมสเข้าได้ยังไงเพราะวัตถุประสงค์ของการใส่แมสก็คือการป้องกันโรค เพราะฉะนั้นเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บมันไม่ได้บอกว่าคนจน ติดโรคได้ มันไม่ได้บอกว่าคนรวย ไม่มีโอกาสติดโรคอย่างนั้นหรือคิดไว้นะครับคิดไว้นะ ผมไม่อยากฟาดนะครับ อ่าไม่อยากฟาดฟาดไม่เป็นด่าไม่เป็นนะครับอันนี้สิ่งที่ผมพูดมันเป็นประสบการณ์แล้วก็อยากเล่าความจริงให้ทุกคนฟังนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ฟังคลิปนี้แชร์กันต่อเลยนะครับใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ช่วยเม้นหน่อยนะครับแล้วคนที่เข้ามาฟังถ้าเกิดว่าคุณ เป็นหนึ่งในคนที่เคยมีประสบการณ์การทำงานแล้วคุณเป็นคนงานที่เขาเรียกว่าปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่แบบสองมาตรฐานก็ฟังไว้นะครับฟังไว้นะเผื่อว่ามีลูกมีหลานคุณในอนาคตไปเจอคนที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วปฏิบัติสองมาตรฐานแบบที่คุณทำกับคนอื่นเนี่ยคุณจะรู้สึกแบบไหนนะครับอ้าวโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับไม่ฟาดนะครับแค่พูดเฉยๆพูดให้ฟังฟาดไม่เป็นด่าไม่เป็นนะครับขอบคุณมากครับ Saifuddin Channel ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม